คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจครับสำหรับปัญหาที่มันจะกลายเป็นวิกฤตแล้ว เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มวัยรุ่นของไทย ล่าสุดนะครับได้มีการจัดเวทีเสวนาขึ้นมาครับเป็นเสวนาวิชาการเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า วิกฤตสุขภาวะวัยรุ่นไทยครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจต่อการใช้บุหรี่ไฟฟ้าของเด็กๆและเยาวชนนะครับที่ปรากฏพบว่ามีอายุที่ต่ำลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อการพัฒนาด้านสมองครับแล้วนี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่ภาครัฐรัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาและดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าอีกหนึ่งภัยร้ายใกล้ตัวที่กำลังขยายวงกว้างไปสู่เด็กและเยาวชน สามารถเข้าถึงการสูบได้ง่าย จากการสำรวจสุขภาพคนไทย พบข้อมูลที่น่าตกใจ มีกลุ่มเด็กและวัยรุ่นอายุ 10-19 ปี เคยลองสูบบุหรี่ไฟฟ้า 5.3% สูบเป็นประจำ 2.9% และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ในเวทีเสวนาวิชาการบุหรี่ไฟฟ้าวิกฤตสุขภาวะวัยรุ่นไทย สะท้อนมุมมองพิษร้ายของบุหรี่ไฟฟ้า โดยสิ่งที่น่ากังวลมากที่สุด คือการที่เด็กในวัยประถมศึกษา สามารถเข้าถึงและสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น
หัวใจสำคัญของงานเสวนาวันนี้หรือว่าวิกฤตการณ์ที่เราคุยกันน่ะเราไม่ห่วงเลยกับเด็กที่สูบบุหรี่หรือวัยรุ่นที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเป็นปกติอะ แต่มันเริ่มลามไปถึงเด็กเล็กที่เขายังไม่ทันรู้จักเลยว่าบุหรี่คืออะไรแล้วเข้าไปใช้งานมันอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลที่สุดครับ
สำหรับปัจจัยที่ทำให้เด็กและเยาวชนเข้าไปสู่บุหรี่ไฟฟ้า คือการทำรูปแบบการตลาดของบริษัทบุหรี่ ให้เด็กเข้าถึงได้ง่าย มีรสชาติที่ดึงดูดน่าลิ้มลอง การออกแบบผลิตภัณฑ์คล้ายอุปกรณ์การเรียน และการโฆษณาชวนเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่เป็นอันตราย แต่จากการวิจัยกลับพบว่าสารนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้า ส่งผลเสียต่อการพัฒนาสมอง
เด็กที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามันปรากฏว่ามันอายุน้อยลงเรื่อยๆจนตอนนี้เราพบว่าเด็กประถมนะคะต่ำกว่า10ขวบเนี่ยก็มีรายงานว่ามีการใช้แล้ว และยิ่งใช้อายุยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ย การเสพติดหรือการ เลิกเนี่ยมันเลิกได้ยากกว่าผู้ใหญ่แล้วก็นิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไปทำลายสมอง
ค่ะวันหนึ่งที่เราเจอว่าลูกเราอาจจะสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะหรือเขาอาจไปทดลองเนี่ยสิ่งสำคัญคือแทนที่จะเข้าไป ว่าตำหนิด่า หรือโวยวายอะไรต่างเข้าไปฟังนะคะการเข้าไปฟังว่าการที่เขาตัดสินใจสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร บุหรี่ไฟฟ้ามันตอบโจทย์อะไรคะ
ขณะที่ภาคีเครือข่ายควบคุมยาสูบยังฝากถึงรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย วางกติกาสังคมเพื่อสร้างบรรทัดฐานใหม่ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณไปยังเด็กและเยาวชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสุขภาพเหล่านี้